ดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูกันค่ะว่าคุณจะเป็นยังไง ในอาทิตย์นี้เนาะ สองไม้เท้าค่ะ Knight of Pentacles The Star The Sun หนึ่งไม้เท้า 10ถ้วย 1ถ้วยค่ะ Hangman และ Knight of Swords สุดท้ายค่ะ The High Priestess โอเค ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์เป็นวันที่ดวงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ คุณนั้นถ้าหากมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานหรือว่าอะไรเงี้ยคุณมีเกณฑ์ได้งานแล้วแหละตอนเนี้ย เหมือนคุณค่อนข้างที่จะมีแผนและมีโปรเจกต์ในหัวนะคะว่าอนาคตคุณอยากจะทำอะไรจะเริ่มต้นอะไรทำอะไรสิ่งไหน ตอนนี้ทางของคุณได้มาแล้วค่ะและคุณก็เดินมาถูกทางด้วย คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนโตนะคะจากเพศชายที่อายุไล่ๆกันหรือว่าโตกว่าไม่เกิน5ปีเนาะ ถ้าสามารถเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้แน่นอนค่ะ การงานของคุณนะคะค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจแล้วก็ มีความเมตตาจากผู้ใหญ่เยอะพอสมควรเลยค่ะ วันอาทิตย์นี้ มีไพ่ The Sun ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการงานการเงินความรักนะค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็ ดีพอสมควรและมี The Star ขึ้นด้วยค่ะประกบกันเลยเนาะ อ๋อแล้วก็มีต้องเรื่องที่ต้องระวังอยู่นะบางเรื่องนะคะ อย่างเช่นเรื่องของงาน คุณนั้นจะต้องเหมือนระวังในเรื่องของคู่ร่วมงานเหมือนกันนะคะที่อาจจะมีอารมณ์ปากเสียงรุนแรงกันได้นะคะในอาทิตย์นี้ เรื่องของความรักค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอรักใหม่เข้ามานะคะอย่างดีเลยแน่นอนค่ะแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ารักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี้ยบางทีอ่ะ มันอาจจะเป็นรักซ้อนก็ได้บางคนอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือว่า เราตกอยู่ใต้สถานะคนคุยหรือตัวเลือกของเขานะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันนี้อาจจะต้อง ดูดีๆค่ะอาจจะยังไม่ต้องไปลงใจกับใครมากค่อยๆศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ค่ะแล้วก็ในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังก็คือช่วงเนี้ย คุณมีความคิดความเครียดสูงคุณมีอารมณ์จิตใจอ่อนไหวมากๆทำอะไรก็ตามค่อนข้างที่จะใช้ อารมณ์มากกว่าสติหรือ ใช้ความรู้สึกอะนำทุกอย่างเลย สิ่งนี้อาจจะทำให้คุณ เดินทางไปได้แบบอาจจะไม่ค่อยถูกต้องนักนะคะอาจจะต้องเหมือนค่อยๆดึงๆตัวเองนิดนึงเนาะ และในส่วนของเรื่องครอบครัวค่ะค่อนข้างที่จะมีความสุขดีแล้วก็มีเกณฑ์อาจจะได้เหมือน พบปะหรือว่าไปมาหาสู่กับญาติได้นะคะในช่วงนี้ แล้วเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพขึ้น The Hermit นั่นหมายความว่าช่วงนี้ คุณค่อนข้างจิตใจจะเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่า คุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องของความเบื่อ ความเครียด ความนอยเกิดขึ้น อาจจะต้องหาเวลาที่ไปรีแลกซ์ตัวเองหน่อยนะ คุณอาจจะต้องเหมือนทำอะไรใหม่ๆ หรือคิดนอกกรอบ อย่าทำอะไรซ้ำเดิม เพราะว่ามันจะทำให้คุณนั้นติดอยู่แค่ในกรอบ จริงๆแล้วดวงของคุณดีมาก แต่มันมีเรื่องอุปสรรคของความคิดมาจากตัวคุณเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วมันก็จะดีขึ้นตามลำดับเองค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ